สวัสดีครับ สวัสดีเช้ามื้อใหม่ครับพี่น้องครับ นี่ครับ จัดให้แล้วครับมื้อนี้ เสร็จเรียบร้อยครับผม เตรียมแพ็คแล้วครับ นี่เด้อครับ จัดให้แล้วครับ น้ำพริกปลาร้าครับผม เมนูเช้านี่นะครับเนาะ เบิ่งผู้จัดการครับ ผู้ตักครับ ผู้ตัก นี่ผู้แพ็คครับ ดำๆ หัวล้านๆ ผู้เก่านี่ครับ นี่ครับ แจ่วปลาร้านะครับเนาะ แจ่วบักม่วงครับ เมนูเด็ดครับ ขายดีครับ นี่ เมนูต่อไปครับผม
ลาบปลาดุก
ลาบปลาดุกครับ มื้อนี้จัดเลยครับ เพียบครับผม มาเด้อครับ มาเด้อ นี่ครับผม ปึ๊บปึ๊บ แห้งๆ ครับ ลาบแห้งๆ เนาะครับเนาะ เมนูต่อไปก็จะเป็น
ต้มยำปลานิล
ต้มยำปลานิล ใบมะขามอ่อนครับ นี่ปลานิลสดๆ พี่น้องเบิ่งครับ สีสันของปลาครับ นี่เห็นบ่ครับ ปลานิลสดใหม่เลยครับ หม่องเก่าพุ้นละครับ บางแวก 104 ครับเนาะ คันเห็นเซเว่นก็เห็นผมละครับ อยู่หั่นละครับ ควนกุ้มอยู่หั่นละครับ มีผู้เดียว <laughs> อันนี้ครับ ผักสดครับผม เดี๋ยวให้ไปกินกับแจ่วนะครับเนาะ อันนี้ก็จะเป็นสะระแหน่ ผักชีต้นหอมครับ ไว้ถ้าโรยกับลาบปลาดุกนี่ครับ นี่ครับ จ้ำข้าวเหนียวครับ มาแล้วครับ จัดให้แล้วครับ นี่เพิ่นสิสั่งดูมากเลยครับเมนูนี่ ผู้ใดแวะมามันก็สิประมาณว่าบ่มีบ่ตำแจ่วมื้อนี้ประมาณนั้นครับ <laughs> เอาตักไหมครับ แพ็คไหมครับ ผู้จัดการกับห่วงไก่ใหม่ครับ ไปพลิกไก่อยู่เรื่อย ยามเช้าสิยากครับ ยากกันจังซี่แหละครับ ยามมื้อเช้าขายของสิยากจังซี่ครับ ตอนที่เฮาเตรียมของนี่ครับเนาะ นี่ อันนี้เท่าไหร่จักบาทนี่ ยกไม้กันนะ ยกมาเบิ่ง
20 บาทจ้า
20 บาท เอาผักห้อยไทยนำบ่ นี่ เฮาก็สิห้อยผักแบบนี้ครับ
แพ็คได้เลย
นี่ ให้รอให้เย็นจักหน่อยก็สิแพ็คครับผม น้ำพริกปลาร้า แนวขายดีครับ ใส่ปลาร้าไปเลย ใส่ปลาร้าไปตัวหนึ่งครับ ปลาขาวครับ ปลาขาวสอย ยามเช้าก็สิมีกับข้าวประมาณนี้แหละครับ มื้อละสามอย่างเนี่ย สี่อย่างเนี่ย ถ้ามื้อไหนบ่ทันก็ได้สองอย่างครับ นี่ครับ มัดประมาณนี้ครับ แล้วก็สิแพ็คกับผักเนาะครับเนาะ เอาลองแพ็คเบิ่ง แพ็คจั่งใด นี่เฮาก็สิใส่ผักเข้าไปครับ เป็นเมนูขายง่ายอีกอย่างหนึ่งครับนี่ พี่น้องบ้านเฮามักอยู่แล้วนะครับเนาะ ตำแจ่วนะครับเนาะ กินง่าย เพิ่นว่ามันบ่คือแกงแนวอื่นครับ นี่ก็สิได้ออกมาประมาณนี้ครับผม 20 บาทพี่น้องครับ นี่ถ้าเป็นต้มปลาก็สิตักประมาณนี้ครับ หนึ่งชิ้นครับ หนึ่งชิ้น 20 บาทครับ ชิ้นส่ำนี้ครับ เอาเราตักโน่นละ ตักน้ำที่ถุงหุ่นละ แพ็คแล้วสิประมาณใด ผมสิไปฮอดจุดขายประมาณ 6 โมงครึ่งนะครับเด้อ ขายถึงประมาณ 9 โมงเช้าครับ บางมื้อก็ 9 โมงครึ่งพุ้นละครับ กับประมาณ 9 โมงครึ่งครับ ประมาณนั้นละ ก็เข้ามาบ้านนะครับเนาะ มาหม่องร้านก๋วยเตี๋ยวนี่แหละครับ นี่ครับ 20 บาทพี่น้อง พอกินบ่ ผู้จัดการผมพลิกไก่แล้ว นี่ อันนี้คือตอนหัวนะครับเนาะ ก็สิมีตอนหางอีก ตอนหางกับชิ้นเดียวคือกันครับ คลิปนี้ไปแล้วครับ พอดีพามาเบิ่งกับข้าวเนาะ มื้อนี้มีหยังแหน่ พอดีพี่น้องเพิ่นกะเบิ่งในช่องคือกันครับ เพิ่นกะว่าถ่ายลงให้เบิ่งแหน่ มีหยังกินแหน่ มื้อหนึ่งมื้อหนึ่งนะครับเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งเตาย่างเฮาหน่อยหนึ่งก็ได้ครับ เดี๋ยว นี่ครับ นี่เฮาก็ย่างอยู่ครับผม อู้ ย่างแล้วล่ะครับ ม้วนหนึ่ง อันนี้เป็นปลาดุกครับ ปลาดุก มันบ่ทันได้ออกครับ ก็สีสันประมาณนี้ครับ นี่ถ้ามันออกมาเห็นบ่ สังเกตบ่ครับ หม่องใดที่มันออกครับ มันจะเงานะครับเนาะ พี่น้องครับ นี่แตกต่างกันบ่ครับ นี่เบิ่งทางด้าน โอ้ เดี๋ยวครับ คนฮ้อนครับ มือเดียวนะครับเนาะ หม่องที่มันออกมาเห็นบ่ครับ เขาจะเงาวับเลยครับนะ นี่ทางด้านนี้มันบ่ทันได้ออกมาถึงนะครับเนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ แล้วก็พลิกไปพลิกมาให้มันไปรอบตัวครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวผมจะทำการย่างให้สุกให้เรียบร้อยครับ ก็ออกไปพ้อกันอยู่หม่องพุ้นแล้วครับ จุดขายเลยครับ คลิปนี้ไปแล้วครับ ผู้จัดการ สวัสดีครับ